คำถามประวัติศาสตร์ไทยสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ชุดที่ 6
ข้อที่1
พระมารดาของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระนามว่าอะไร 1. เจ้าจอมมารดาเรียม 2. สมเด็จพระศรีสุราลัย พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 3. เจ้าจอมมารดาแจ่ม 4. ถูกทั้งข้อ 1 และ 2 คำตอบที่ถูกต้องคือ 4. พระมารดาของรัชกาลที่ 3 เดิมมีนามว่าเจ้าจอมมารดาเรียม ต่อมาเมื่อพระราชโอรสเสด็จขึ้นครองราชย์จึงได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระศรีสุราลัย พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ข้อที่2
ข้อใดต่อไปนี้คือพระนามเดิมของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว 1. เจ้าพระยาโกษาธิบดี ปาน 2. หม่อมเจ้าชายทัพ 3. กรมหลวงจักรเจษฎาบดินทร์ 4. ถูกทั้งข้อ 1 และข้อ 3คำตอบที่ถูกต้องคือ 2. พระนามเดิมของรัชกาลที่ 3 คือหม่อมเจ้าชายทัพ ต่อมาเมื่อทรงเจริญพระชนมายุ ได้รับการสถาปนาเป็นกรมหลวงจักรเจษฎาบดินทร์
ข้อที่3
พระบรมราชนกนาถของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว คือข้อใด 1. พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช 2. พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย 3. กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ 4. ถูกทั้งข้อ 1 และ 3คำตอบที่ถูกต้องคือ 2. พระบรมราชนกนาถหมายถึง พระราชบิดาของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 คือ พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย รัชกาลที่ 2
ข้อที่4
สถานประกอบพระราชพิธีผนวดของรัชกาลที่3คือสถานที่ใด 1. วัดราชสิทธาราม 2. วัดพระศรีรัตนศาสดาราม 3. วัดอรุณราชวราราม 4. ถูกทั้งข้อ 1 และข้อ 2คำตอบที่ถูกต้องคือ 2. รัชกาลที่ 3 ทรงประกอบพระราชพิธีผนวดณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม วัดพระแก้ว ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูงใช้ประกอบพระราชพิธีสำคัญ
ข้อที่5
รัชกาลที่ 3 ทรงพระปรีชาสามารถหลายด้านแต่ทรงโดดเด่นที่สุดในด้านใด 1. ด้านพระพุทธศาสนาและอักษรศาสตร์ 2. ด้านพาณิชยศาสตร์และเศรษฐศาสตร์ 3. ด้านรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์ 4. ด้านสถาปัตยกรรม คำตอบที่ถูกต้องคือ 2. รัชกาลที่ 3 ทรงมีพระปรีชาสามารถโดดเด่นด้านการค้าและเศรษฐกิจ โดยเฉพาะการค้ากับจีน ส่งผลให้บ้านเมืองมั่งคั่งและรายได้แผ่นดินเพิ่มขึ้นอย่างมาก
ข้อที่6
พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จขึ้นครองราชย์เมื่อปีพ.ศ.ใด 1. ปีพ.ศ. 2367 2. ปีพ.ศ. 2356 3. ปีพ.ศ. 2357 4. ปีพ.ศ. 2376 คำตอบที่ถูกต้องคือ 1. พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 3 เสด็จขึ้นครองราชย์ในปีพ.ศ. 2367 หลังจากรัชกาลที่ 2 เสด็จสวรรคต
ข้อที่7
ในช่วงต้นรัชกาลที่ 3 ประเทศตกอยู่ในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจพระองค์ทรงแก้ไขสถานการณ์อย่างไร 1. ทรงตั้งระบบการจัดเก็บภาษีขึ้นเพื่อรวบรวมเงินเข้าท้องพระคลังหลวง 2. จัดเก็บภาษีจังกอบ 3. จัดเก็บภาษีส่วย 4. ถูกทุกข้อ คำตอบที่ถูกต้องคือ 4. ในช่วงต้นรัชกาลที่ 3 พระองค์ทรงแก้ไขโดยการจัดระบบการจัดเก็บรายได้ของแผ่นดิน ทั้งการจัดเก็บภาษี ภาษีจังกอบ จากการค้า และภาษีส่วยจากหัวเมืองต่างๆ ทำให้เศรษฐกิจของประเทศฟื้นตัวอย่างมั่นคง
ข้อที่8
ระบบการจัดเก็บภาษีอากรที่รัชกาลที่ 3 ทรงตั้งขึ้นคือรูปแบบใดต่อไปนี้ 1. ให้เอกชนประมูลรับเหมาไปจัดเก็บจากราษฎร 2. ให้กรมพระคลังเป็นผู้จัดเก็บจากพ่อค้า 3. ให้กรมต่างๆรับผิดชอบจัดเก็บภาษีในส่วนที่เกี่ยวข้อง 4. ไม่มีข้อใดถูก คำตอบที่ถูกต้องคือ 1. ใช้ระบบเจ้าภาษีนายอากร โดยให้เอกชนประมูลสิทธิเก็บภาษีจากราษฎรแล้ว ส่งเงินเข้าพระคลังหลวง ทำให้รัฐมีรายได้แน่นอนและรวดเร็ว เหมาะต่อการฟื้นฟูเศรษฐกิจช่วงต้นรัชกาล
ข้อที่9
นายอากรในสมัยรัชกาลที่ 3 ส่วนใหญ่เป็นชนชาติใด 1. มาเลเซีย 2. จีน 3. รัสเซีย 4. อังกฤษ คำตอบที่ถูกต้องคือ 2. ระบบเจ้าภาษีนายอากรมีบทบาทสำคัญ โดยผู้ที่เป็นนายอากรส่วนใหญ่เป็นชาวจีน เนื่องจากมีความชำนาญด้านการค้า การเงินและเครือข่ายการค้ากับต่างประเทศ จึงเหมาะสมกับการจัดเก็บภาษีอากรของแผ่นดิน
ข้อที่10
รัชกาลที่3ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ต่อเรือกำปั่นขึ้นเป็นจำนวนมาก เพื่อวัตถุประสงค์ใด 1. เพื่อใช้เป็นเรือรบ 2. เพื่อใช้ในการค้าขาย 3. เพื่อใช้ในการค้าและการรบ 4. ถูกทุกข้อ คำตอบที่ถูกต้องคือ 2 ในสมัยรัชกาลที่ 3 ทรงส่งเสริมการค้า โดยเฉพาะกับจีน จึงโปรดให้ต่อเรือกำปั่นจำนวนมาก เพื่อใช้ในการค้าขายเป็นหลัก ส่วนการทหารเป็นเพียงการใช้ยามจำเป็น ขอบคุณที่รับชม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ
Thank you for watching. Please like, share, and subscribe.